ครับผมก็ เธอ ฟอร์ แคช ครับสินเชื่อรักแลกเงินครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเรา เรียกได้ว่าไงอะตั้งใจมากๆเหนื่อยมากๆแต่ก็สนุกกันมากๆทุกตัวละครมีมิติมากๆสถานการณ์ทุกอย่างที่เจอจะทำให้ทุกคนสนุกไปตลอดทั้งเรื่องแน่นอนอยากให้ทุกคนมาดูกันครับ เธอ ฟอร์ แคช ครับผม 25 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เหมือนบทนี้มัน challenge ความเป็นไบรท์พอสมควรที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมาก
ครับ ก็ หนึ่งอย่างเลยที่ได้ทำแล้วไม่เคยทำในชีวิตเลยคือไว้ผมยาวครับ รู้สึกว่า
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเราอยากให้มัน เราดูเป็นคนในพัทยาจริงๆเป็นคนโทนี่จริงๆอะไรเงี้ยเราทั้งเปลี่ยนลุคเปลี่ยนวิธีการพูดเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยน หลายอย่างมากๆในการมาเล่นบทนี้แต่ว่าสำหรับผมมันคือสิ่งที่สนุกมากๆของการทำงานเรื่องนี้ครับคือการที่เราได้เป็นคนที่มันแบบ ไกลเราจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้คือความสนุกครับ
ไม่ใช่พี่เก่า
ด้านพี่ย่าเองก็ตัดสินใจจะก็เป็นบทละครเลย
จริงๆสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ยากที่สุดในแบบอาชีพการแสดงของย่าเพราะว่าไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงตัวเราเลยแม้แต่นิดเดียว ก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายมากๆแต่เป็นอีกเรื่องที่แบบกินใจแล้วก็แบบจะอยู่ในใจตลอดไปเพราะว่ามันพื้นของเรื่องนี้มันมีความเป็นโรแมนต์สูงค่ะแล้วก็ความรักของขิมกับโบมันค่อนข้างแบบว่าว้าว
ครับใช่ใช่เห็นด้วยครับ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้คือคู่เคมีเข้ากันมาก หลังจากคู่ครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ดูแล้วเหรอครับ
ยังไม่ดู
อ๋อขอโทษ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 
teaser ที่เห็นใน teaser ที่เห็นใน teaser
เอางี้ teaser อะเห็นเท่าไหร่อ่ะบอกจริงอ่ะนี่มั่นใจว่าคูณประมาณคูณ80
เยอะเลย
70 90
โอ้
เนี่ยจริง
เพราะว่าไม่เพราะผมว่าผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเราจะดูได้ดูพร้อมๆทุกคนเลยแต่ว่า
อย่าไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ
ตอนที่เราเล่นกันเราก็มันก็ flow ของมันไปเรื่อยเนาะแล้วผมรู้สึกว่า บทด้วยมั้งครับมันคือคนสองคนที่รักกันแบบ เป็นความรักที่สวยงามที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยเห็นในชีวิตเลยของความรักของอิมกับโบอะมันพิเศษมาก
อืม
เรื่องราวเขาเรียกว่าอะไรนะการทวงหนี้แต่มันเกิดเป็นความรักได้ยังไงแย้มหน่อย
เอาจริงๆเรื่องนี้ค่ะ
ผสมเป็นความจำเป็น
ใช่ค่ะก็คือ มันคือทุกคนเป็นหนี้และทุกคนเป็นนักทวงหนี้
ๆ
ใช่ไหม
ฮะ
นะตอนนี้อยู่ทางโน้น
ไม่นักทวงหนี้คือฝั่งนี้หมดเลยค่ะแล้วก็คนเป็นหนี้ก็คือ
สองคน
ไม่มันมีลูกหนี้
แล้ว
ผมเป็นลูกหนี้ครับผมเป็นลูกหนี้
อันนี้คนที่เป็นลูกหนี้ครับคนที่เป็นลูกหนี้ครับ
อ๋อคุณก็เป็นลูกหนี้เหรอคะ
ใช่ครับเป็นลูกหนี้
ใช่ครับ
เราเป็นเจ้าหนี้
ก็คือ มันจะมีความ
เจ้าของเงิน
มันจะมีความรักมาเกี่ยวข้องเมื่อทุกคนแบบว่าอ้าวจริงๆคนที่เขาเป็นหนี้คนที่เขาเป็นนักทวงหนี้เขาก็มีหัวใจเหมือนกันแล้วทุกคนก็เป็นมนุษย์ทั้งนั้นอือฮึก็จะเห็นใน นักทวงหนี้แล้วก็คนเป็นหนี้ในอีกมุมนึงค่ะ
มันเหมือนเป็นสถานการณ์ของคนแบบคือคนที่เป็นคนที่ชีวิตมันต้องต่อสู้อ่ะ
อืม
มันไปได้แค่วันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีมันมีสถานการณ์ที่บีบบังคับเช่นเรื่องของหนี้ที่มันแบบน้องต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นหรือเป็นหนี้ที่อื่นไม่ได้ก่ออะไรเงี้ยมันจะไปบีบบังคับให้เขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์หนึ่งหนึ่งนั้นมันก็จะหลีดไปสู่การที่เขาจะต้อง ไป
ครับ
พบปะ เจอกันอะไรอย่างเงี้ยต้องไปติดตาม
มันไปบอกว่าบทนี้มันสำหรับต้องเป็นญาญ่าเท่านั้นเราถึงเคมีอะไรในตัวย่าเราแบบว่าต้องเป็นญาญ่าเท่านั้น
ใช่ จริงๆความตลกคือ ผมพูดกับ คือตอนที่ผมดูเรื่องนี้ผมก็พูดกับเพื่อนผมตอนที่ดูนะว่าแบบ ผมเห็นภาพพี่ย่าซ้อนอยู่ในตัวนางเอกตลอดเวลาหมายถึงว่าแล้วแบบคิดถึงผู้หญิงคนนี้ตลอดแล้วก็ จริงๆตอนที่แบบอยากเล่นกับพี่ย่าผม ทางทีมงานก็ถามแบบไบร์ทเอา choice สองมาให้หน่อย เผื่อเขาไม่เล่น แต่ผมไม่มี choice สองให้เลยครับผมรู้สึกว่าแบบต้องเป็นเขาเท่านั้นแล้วมันก็ใช่ที่ผมคิดจริงๆทุกอย่างที่เราแบบอยู่ในหัวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมัน beyond มากกว่านั้นไปด้วยซ้ำเพราะทำให้ตัวละครมันมีเสน่ห์มาก
จริงๆสำหรับย่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้มันมีตอนที่อ่านบท รู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างแบบ บทมันจะ center around something ที่มันมืดมากๆ dark มากๆ แต่ว่ามันยังมีแสงสว่างแบบโผล่มานิดๆหน่อยๆ ระหว่างบทตลอดเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบถึงแม้ว่าเราจะอยู่ like in darkness there still can be like light
ๆ yeah
ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ casting ดีมากๆมากๆทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย
ครับ อืม
มาพี่เบนซ์สารตั้งต้นงานของเรื่อง
<laughs>
ค่ะ
เจ้าแม่เงินกู้
ก็จริงๆในเรื่องก็คือทำหน้าที่เจ้าหนี้ แค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหนี้จริง
<laughs>
ๆ แล้วในมุมของเจ้าหนี้ก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายนะ ก็ยืมไปก็แค่ต้องเอามาคืนแค่นั้น แต่วิธีไหนไม่รู้ ไปเอามาแค่นี้ <laughs> ก็ใช่ไหมยืมไปแล้วก็ต้องคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าจริง ๆ ความน่ารักในเรื่องอ่ะก็คือเหมือนเราดูแลลูกๆ เหมือนเขาก็เป็นหนึ่งในลูกเราที่เราต้อง อยู่กันมาเหมือนแบบดูแลรักก็รักแล้วก็เป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ในเรื่องบางทีเราก็เรียกเขาว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยมันคืออย่างนั้นเป็นความสัมพันธ์อย่างนั้นเลยครับ
คน ใช่ มันจะไม่ใช่แบบเอาไปเอามาดิแล้วก็ไม่ค่อยแบบไม่สนใจ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นความผูกพันดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่ ผม เขาเรียกว่าไงครับผมว่าในเรื่องนี้คือแม้แต่ตัวละครที่ขาวที่สุดก็มีความดำอยู่ในนั้นหรือตัวละครที่ดำที่สุดก็มีสีขาวอยู่ในนั้นคือ
อืม
มันคือมนุษย์อะครับ
Gray area.
นั่นคือมนุษย์ครับ
ใช่
พี่เป็นผู้สุดท้ายก็มันหนีคำว่าคนหรือมนุษย์ไปไม่พ้น
ใช
ใช่ครั่บใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือทุกคนก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อความอยู่รอดของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แสดงว่ามันก็มีเรื่องที่สอดแทรกไว้ในเรื่อง
มากๆครับหลายเรื่องมากๆ
ใช่ใช่เยอะเลยค่ะ เยอะเลย
ว่าพี่ดีพี่
ครับ
ลงนี้
ก็เป็นลูกหนี้คนหนึ่งครับ แต่ว่า ในบทที่ผมได้เล่นนะครับเขาจะมีอิทธิพลอยู่ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเขาอยู่ในบ่อนครับผมเขามีอิทธิพลในบ่อนแล้วคราวเนี้ยครับตัวละครโบ้เนี่ยก็ต้องมาทวงหนี้
ครับ ครับ
ประสิทธิ์ครับในบ่อนก็เป็นฉากที่สนุกมากครับ
ใช่ครับต้องไปทวงรุ่นใหญ่แล้วก็ต้องมีการแบบ ทวงไม่ง่ายเหมือนลูกหนี้คนอื่นอะไรเงี้ยก็มีการต่อสู้กันหน่อยครับ
ใช่ครับ จะมีการรับเฉือนคมอะไรอย่างนี้กันด้วยครับ
อ่าอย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 ่า
สนุกครับ
สนุกมากครับ
แก๊งทวงหนี้ยังไงเรา
ครับผม ครับก็ เป็นแก๊งตรงนี้เป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับแล้วก็เป็นลูกน้องของเจวันด้วยครับใช่
ยังไม่ได้ยิน มาตรงนี้เลย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะ ใช่ใช่เอ้ยขอบคุณครับพี่ ครับก็เป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับแล้วก็ตามไปทวงหนี้กับพี่เขาทุกที่ครับเพราะว่าเราแบบอยากเป็นเหมือนพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วใคร
ไม่มึงอยากเหยียบหัวกู
เฮ้ยพี่เฮ้ย จุ๊จุ๊ก่อน
<laughs> โอเค
<laughs> ก็นั่นแหละครับก็แล้วก็ส่วนของ character หัวส้มเนี่ยเดี๋ยวต้อง จริงๆพี่วาบอกว่าแบบ มันไม่หัวส้มไม่ได้ครับเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูไม่ดูเป็นคนปกติเกินไปครับอยากให้เป็นดูเป็นคนแบบเป็นคนบ้าๆบอ
เออครับ
แต่ในบทในเรื่องก็มีไขว้กับพี่เหมือนกัน
ๆมีครับมันจะมีฉากหนึ่งที่ใน teaser ที่แบบแอบต่อยพี่ไบร์ทเข้าไปครับ
อ่า
ไม่แอบนะ
ใช่แอบต่อยพี่โบ๊ท
ไม่
ไม่แอบนะต่อย
อ๋อแบบง้างไปเต็มที่ง้างแบบ
อืม
ง้างไปเต็มที่เลยครับตอนนั้นอาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยครับในเรื่องครับใช่
<laughs>
เออใช่ไปบอกว่านี่เรื่องมีบาดเจ็บไปด้วยบาดเจ็บเยอะมาก
ผมหาแต่เรื่องครับในเรื่อง ผมมี
เจ็บทั้งเรื่อง
ผม โอ้ยตรงนี้เหมือนผมทะเลาะคบกับทุกคนเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
จริง
ใช่
มีปากเสียงพบกับทุกคนเลยครับผมด้วยอาชีพของผมแหละที่ต้องแบบมีคอนฟ lict กับทุกตัวละครตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแต่สนุกครับสนุกมากๆครับ
ว่า
ใช่ค่ะก็คิดว่า
ได้ครับ
แต่ถ้าตรงเนี้ยที่ผมจะเป็นคนเดียวที่ได้ดูเพราะว่าเรื่องที่เราก็เป็นเบื้องหลังมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าต้องชมมากๆข้อหนึ่งที่ไม่ควรก็คือการแสดงของสองคนนี้ นี่จะบอกว่าไปจะทุกคนจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงๆเลยด้วยความที่เขาเต็มที่แล้วก็เป็น character ทางอิ่มและโบจริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เคมีของทั้งสองคนเนี้ยแบบ โอ้ยมันดู มันอธิบายไม่ถูกมันดีมันดี แล้วก็คือแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบเราว่าจากทุกคนในเรื่องเนี้ยมันเรากำลังเล่าเรื่องที่เราว่าคนไทยหลายๆคนกำลังเจออยู่ในวันที่มันเรื่องราวต่างๆมันทำให้เราอ่ะมันวางแผนไปไกลไม่ได้มันการที่เรามีชีวิตวันต่อวันต่อวันมันส่งผลต่อการตัดสินใจมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราอย่างไรยิ่งคู่นี้มันส่งผลกับความรักของเขาอย่างไรเงี้ยเราว่าคือทุกคนเคยเจอปัญหานี้ยิ่งในสภาพเศรษฐกิจที่มันอาจจะแบบว่ายังไม่ได้แน่นอนในทุกวันเนี้ยก็คิดว่าแบบไม่ได้แง่ใดในแง่หนึ่งมันจะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ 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 ใช่ ครับ
เป็นอินแน่ๆค่ะ
แล้วครับแล้วไม่ใช่เรื่องนี้นะผมว่าจริงๆทุกคนในเรื่องนี้เหมือนทุกคนต่อสู้เพื่อสิ่งของตัวเองครับทุกคนบางคนทุกคนต่อสู้เพื่อชีวิต
อ่า
เราต่อสู้เพื่อความรักอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทุกคนมันคือมีความสู้ของตัวเองนะถ้าคุณมาดูเรื่องนี้ผมว่าคุณจะได้แง่คิดและได้แรงบันดาลใจกลับไปในหลังจากที่ดูแน่นอนครับ
และข้อ3แล้วกัน ไม่มีตกของช้างค่ะดิฉันพูดเลยสนุกแต่สนุกมากจริงๆ2 ชั่วโมง
เพราะว่าเพราะดับแรกกับ4
รวม
ชั่วโมง
ใช่ จริง
ว้าว
2 ชั่วโมงรวมเครดิตเป็น 2ชั่วโมง 14
โอ้มีฟุต4 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
นาทีเนี่ยไม่มีตกของช้างครับพูด สนุกสนุกแน่ๆ
ครับ
ยาวมาก
ครับผมเธอ for cash ครับสินเชื่อรักแลกเงินครับผมวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 25 นี้ค่ะในทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรอดูทำบิ๊กซีนีม่านะคะ หลายๆคนไม่มี
<laughs> ดูในโรงภาพยนตร์ครับ
เออ
ไอ้เตอร์ถ่ายภาพครับ